ว่างั้นนะ
โอ้ใส่แต่ฝั่งโน้นฝั่งข้ามคลองฝั่งโน้น
ฮะ โอ้ข้ามไปฝั่งโน้น โอ้เอาเริ่มตั้งแต่นี้เลยบ่
ครับดึงอย่างนี้
ไปทางไหน
ไปทางโน้นแล้วข้ามสะพานน้ำมันไหล
คืน หรือกลางวันนี่ตอนใส่
กลางคืน
เริ่ม เดี๋ยวนับกลับก่อน คันที่สอง ตรงเนี้ย ยังอยู่ ต่อไป โอเค สมบูรณ์ไปต่อ5 6 7 8 9 10ขึ้นไปจะไม่ได้ถ่ายให้ดูเด้อคันที่ มีคันที่6ที่7อยู่ ที่10อยู่นี่ อยู่ในคลอง นั่นนะคัน2 13น้ำกำลังไหลดีเลย เนี่ยใส่ตรงด้วยสองฝั่งโน่นยาวไปโน่น ไล่มาเรื่อยๆคันที่20คันที่20ที่20อยู่เนี่ยยังนิ่งอยู่ ไหนละ รังนก กระจาบ อยู่ ข้างคลองโอเค30กว่าล้าง รวมกัน2คน60ล้างโอเคแล้ววันนี้ เอาแล้วกลับกล้องยังไง เปลี่ยนอีกคราวนี้ กล้องหน้ากล้องหลังไม่เปลี่ยนอีก ใส่เบ็ดตามที่หวังเอาไว้ นี่ น้ำป่ากำลังไหลเข้ามาเรื่อยๆเมื่อคืนตกหนักเลย ดูเบ็ดไม่ทันแล้ว เทียบ อย่างแรง
ฮะ น้ำ
น้ำกำลังมาเลย
น้ำ
ตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ย
มันไป ใต้ทะเล
ฮะ
มันเป็นใต้ทะเล
เป็นทะเลไปเลย เลน้ำจืด <laughs> มาดูน้ำ นี่
เขาถ่ายลง
อยู่หน้าบ้านอยู่หน้าบ้าน ไม่ต้องไปหากินไกลเดี๋ยวนี้
อุ้ยตัวใหญ่
นี่ไงตัวเดียวคุ้มค่าทุกนาที
ที่ทำยังไงถึงจะได้ เฮ้ยหนูอยากได้บ้างอ่ะ
โอ้แจ๋วเลย
ก็ปีนก็ไปตกปลา
อยากได้ก็ต้องลุยเอง
ไม่อยากได้ก็ไม่
เนี่ยเดี๋ยวคอยดูเนี่ยคอยดูเนี่ย จะติดขึ้นมาอีก
ถ้ามีใครทำคนนะทำ มันไม่
น้ำมันไหลแรงมันไปมันก็ไม่โดน
น้ำเริ่มจะนิ่งแล้ว YouTube
ไม่ใช่ว่าคือทำอะไรก็ได้ไม่ใช่ทำอะไรก็ได้เดี๋ยวว่า
เดี๋ยวเดินหาปลาก่อนใส่ โต่งแล้วใส่หลีแล้ว ดักแย่งเขียวแล้วหน้านี้ก็เป็นฤดูน้ำหลากน้ำป่ามา เต็มไปหมดช่วงนี้เห็นข้าวนิดเดียว แถวถนนลาดยาง กัน ที่นาขึ้นมาโน่นแล้ว
เดี๋ยวเรา
นี่ไง โอ้ นี่ไง
เฮ้ยพี่ก๊อฟยังเอาไปไม่หมด
เนี่ยชั่วโมงละ
ถึงชั่วโมงเลย
ยกทีละชั่วโมง
ทีละ10 นาที
เอา
ชั่วโมงละ
นั่นนะทำไมมันโหดจัง
ครึ่ งกระป๋อง โอ้ย่าบาดขา ย่าบาดขาโอ้นี่ สุดยอดสุดยอดคุ้มค่าคุ้มครับสวัสดีครับ ได้ดูสนุกปลาไม่เท่าไหร่สนุก เล่นสนุกเล่นสนุกโอ้ จับปลา ที่นา น้ำมันไม่ค่อยแรงแล้วมันอันนี้ได้ ฮะงูอะไร ฮะ
แม่งูกัด
งูปลา งูกินปลา โอ้ยไปติดเบ็ดไอเทนนิส ติดเบ็ดไอเทนนิสอะดิ เทนนิสไปวางเบ็ดไว้ โอ้ยเทนนิสเนาะ เน็ต เบ็ดมาปางบ่ว่าเลือดเน็ตเทนนิส เทนนิสนี่ ขาลุงเลือดเลยอ่ะ ใส่บ่
ทำไมมันเมา พี่เปียได้เยอะมาก
สนุกเลยเด็กๆเด็กๆสนุกมาก <laughs> ดูมาปาง เฮ้ย สุดยอดสุดยอด สวยกว่าเมื่อเช้าเลยพอโพนา
เดียวยกแป๊บเดียวยกอ่ะ
อ้าวปลาในเขาด้วยเขาปล่อยปลาในด้วยเนี่ย มีปลาในลงมาด้วย <laughs> ฮะ ปลาขาวหรือปลาในปลาในเขาตัวเขามาดูอยู่โอ้ยอันนี้ปลาขาว
เฮ้ยนี่ปลาอะไรอ่ะ
ตัวนี้ปลาขาว
เฮ้ยเราปลาที่
นี่ไง <laughs> คนหาปลาตัวน้อย คนหาปลาตัวน้อย
เพื่อนหนู
<laughs> นี่ปลาสวยๆทั้งนั้นเลย โน่น เฮฮาสนุกสนุกสนุก <laughs> โอ้ถนัดข้าวจมริ้วเลย เห็นใบหน่อยเดียวเนี่ย บ่อจมริบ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 
โอ้โห
เอ
น้ำใส
อ
น้ำอะไรอย่างเงี้ย
โอกัสได้เล่นน้ำเลย
เห็นโคตร
น้ำท่วมเลย
กระท่อมพังเลย
ไม่เห็นปลายข้าวเลยโอ้โห
ไม่
จมละริ้ว
ถ้าเราไปฝั่งนี้นะแน่นอนเราจบแน่
แต่สำลีเมื่อกี้หนูเห็นรูพญานาค
ไหน กระท่อมพังเลยโอ้
กระท่อมพัง
เดียว
อ่ะพี่กลับไปไหนวะ
เต็ม
กลับบ้าน
เลย มาดูมาดูมาดู โอ้ยปลามันกำลังลงมาด้วยหรอมั้ง
ปลามันลงเรื่อยๆ
มาเรื่อยๆเลย
อยู่ก็โยน
อันนี้ของใครอ่ะ ใช่บอกใส่นี่ก่อน
ใส่มันไม่ได้ใส่ ปีกมาก อันนี้เมียกำลังเอามาใส่เมื่อกี้ ใส่ปลาซิว เข้าเรื่อยๆ
นี่วันนั้นหนูมาเหยียบตรงนี้
ฮะ เหยียบอะไร
ค่ะ เหยียบเชือก
เหยียบเชือก
ตอนที่มากับแม่
เฮ้ย
เสียวน่ะ
มาตอนไหนเพิ่งจะมาสาย
อ๋อแล้วแม่หนูถอดไปแล้วเหรอ
พอดไปไหน
อยู่ตรงนี้แหละ
ให้ปลาอยู่ตรงนี้ ช่วยไอ้ปลาด้วย
ปลาซิวปลาสร้อย
นี่อันนี้มาตกเบ็ดดิ
เอาไว้ทำ
หมาก็ยังมาดูด้วยโอ้ย ผักบุ้งผักบิ้งผักบุ้ง
ตังไม่ได้ปลาแน่ๆ โอ้
<laughs> ได้ป่ะพ่อ ว่า ครับ เออ มีอะไรด้วยเนี่ย
มาที่
<laughs>
โอ้ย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 
กัดถือโคกมาด้วย
เดี๋ยวหมาคาบไป
เออมีเหมือนปิงด้วยอ่ะ ทำปลาจอม น้ำแรงก็
โอ้ยสไลด์เต็มปาก
พวงเลย นี่
ว่ากินฉีดยา
เยอะแล้วเยอะอีกเยอะแล้วเยอะอีก
เชื่อ
นี่
ฉีดยา
โอ้ ไหลลงมาเลยพูดน่ะ
เข้าเมื่อกี้
ทีเดียวทีเดียวยกเดียว ยกเดียวครึ่งถัง
อุ้ยเอาอันนี้ออก
ยกเดียวครึ่งถังรู้เรื่อง ยกเดียวรู้เรื่อง
อีกยกเต็ม
คนทำขี้ไม่ไหวแล้วตอนนี้สายหัวแล้ว เอ็มร้อยก็เอาไม่อยู่กาแฟก็เอาไม่ได้แล้ว
น้ำเปล่าเอาไม่ไหวแล้วเนี่ย
คนทำสายหัวแล้วตอนนี้ทำขี้ไม่ไหว <laughs> ทำขี้ไม่ไหวแล้วครับ ยกขึ้นดูมาปางยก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 ขึ้นดู นี่ไงเฮ้ยทำขี้ไม่ไหวแล้วครับทำไม่ไหวแล้ว
ไป
<laughs> ยกเดียวยกเดียว
ยกเดียว
เจนนิดยกเดียว เอ้ยได้แล้วปลา ตัวเล็กตัวใหญ่เทียบเลย
ถ้าได้อึ่งเนี่ยรู้สึก
อันนี้ตัวที่มันน็อกแล้ว ตัวเป็นๆอยู่ ดิ้นเดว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  เดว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 อุ้ยดุกอุ้ยนี่ไงนี่ไง ดุกอุ้ยอุ้ยตัวเบลอไหนดุกอุ้ยนี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เชดโด
อร่อยแล้วงานนี้ อร่อยแล้วอร่อยแล้ว เสร็จแล้วสุกแล้ว โอ้ควันขึ้นเลย นี่ ปลาตัวจัมโบ้เลย ซิวอ้าว โอ้ ไอออกหวนๆเลยว่ะ วิถีชาวบ้าน เตาถ่าน จับได้ ก็เอามาทำกิน ตัวใหญ่ๆไข่เต็มท้องปลาซิวอ้าว ซิวอ้าว ตัวใหญ่ๆไข่เต็มท้อง ปลารดปลารด น่ากินน่ากินน่ากิน ใกล้จะอร่อยแล้ว ชิมดูก่อนดู อร่อยอร่อย ลองตัวนี้แหละ ไหนเรากลับ ก ลงแบบไหนเนาะ